อยากได้ลูกค้าเข้าร้านเพิ่ม การแข่งขันสูง มีคนขายของคล้ายกันเยอะ ไม่รู้จะเริ่มทำการตลาดจากตรงไหน อยากหาจ้างอินฟลูเก่งๆ ต้องหาจากที่ไหน อยากให้เพจเป็นอันดับต้นๆของการค้นหาต้องทำยังไง ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ คุณมาถูกทางแล้วค่ะ เพราะ permlikejj เป็นผู้เชี่ยวชาญมือหนึ่งเรื่องการตลาดออนไลน์ทุกประเภท ทุกแพลตฟอร์ม ร้านของเราเปิดมายาวนานกว่า เก้า ปี มีลูกค้ามากกว่า สี่หมื่น คน เรามีบริการด้านการสร้างความน่าเชื่อถือที่มีประสิทธิภาพสูง เราใช้เทคนิคการโฆษณาที่ได้ผลและเป็นประโยชน์ตรงตามกลุ่มเป้าหมาย บริการของเราเป็นมิตรราคาเข้าถึงง่าย เลือกเราแล้วงบของคุณจะไม่ใช่ปัญหาหลักอีกต่อไป ให้ permlikejj เสนอช่องทางการตลาดที่ดีที่สุดให้กับคุณสิคะ หากคุณสนใจ แอดไลน์มาที่ แอท พี อี อาร์ เอ็ม แอล ไอ เค อี เจ เจ